สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพข่าวทะลุไมค์มาตามนัด บุญรวีมานั่งกระปุกลุกอยู่ตรงนี้ เอาอะไรตรงนี้อะไรมา เล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้คุยได้ฟังกันเป็นประจำนะครับเราเริ่มต้นรายการนี้ตี 5:30แล้วท่านก็จะเข้ามาชมตอนไหนอะไรยังไงเป็นสิทธิของท่าน ชอบก็ชมไม่ชอบก็ย้ายช่องไปแล้วแต่อัธยาศัยอันนี้มันเป็นเสรีภาพของท่าน ในการรับชม และใช้วิจารณญาณว่า รายการนี้เป็นยังไงผมก็ทำหน้าที่ของผมเท่าที่ทำได้ครับท่านผู้ชม วันนี้วันอังคารครับ เป็นวันเริ่มต้นเดือนใหม่ คือวันที่1พฤศจิกายน พุทธศักราช2565วันนี้ขึ้น8ค่ำเดือน12ปีขาน และเป็นวันสำคัญ คือ วันหวยออกครับ <laughs> วันหวยออก คืออย่างนี้ รัฐบาลเนี่ยมันต้องพูดถึงรัฐบาลนี้ทุกวัน คือมันไม่มีปัญญาอะไรเลยที่จะ ทำมาหากินอะไร ไม่มีปัญญาจะหาเงินเข้าประเทศ เราไปดูประเทศข้างเคียงเขาสิครับ อย่างสิงคโปร์เนี่ย เขามีหาอะไรล่ะ นาก็ไม่มีสักไร่หนึ่ง ทุเรียนไม่มีสักต้นหนึ่งมังคุดไม่มีสักต้นหนึ่ง เอานี่พูดกันอย่างชนิดตรงไปตรงมา แต่มันเลี้ยงประชาชนของมันได้มันมีคนที่ฉลาดมันมีคนที่ทำหน้าที่หาเงินเข้าประเทศ รัฐบาลเขาเก่งเรื่องหาเงินเข้าประเทศเขาเอาคนดีๆเขาเอาคนเก่งๆมา เอาคนเก่งๆมาช่วยหาเงินครับ แต่ประเทศไทยเนี่ย หาเงินโดยการขายแผ่นดินเวลานี้เป็นเรื่องร้อนๆเป็นเรื่องที่ใครก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ คุณปล่อยให้ ยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองปล่อยให้โจรเต็มบ้านเต็มเมือง ปล่อยนักลงทุนในคราบโจรเนี่ย เข้ามาเต็มบ้านเต็มเมืองมาตั้งบาร์มาตั้งผับมาตั้งคาราโอเกะ มาทำอะไรอ่ะมาซื้อขายยาเสพติดมันหาง่ายจริงๆนะคอลเซ็นเตอร์เอามาหลอกคนจีนด้วยกันเอามาหลอกพี่น้องประชาชนคนไทย มีตำรวจส่งข้อมูลให้ และ ได้เงินมามึงก็เข้าไป นะสวามิภักดิ์กับผู้หลักผู้ใหญ่พรรคการเมืองต่างๆถึงขนาดไปบริจาคให้กับพรรคการเมือง วันนี้สภาเปิดแล้วครับเป็นการเปิดสมัยประชุมสามัญ ครั้งสุดท้ายของสภาชุดนี้4 เดือนต่อไปนี้พฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ย4 เดือน จะมีกฎหมายหลายฉบับเข้ามา แต่เอาเหอะผมพูดวันนี้2ฉบับที่ฮอตฮอตร้อนๆ ก็คือเรื่องของการขายที่ดินให้ต่างชาติ ทั้งหลายทั้งปวงผมเล่ามา3 วันแล้วครับ กระทรวงมหาดไทยเปิดประตูให้ต่างชาติมีสิทธิ์มาซื้อที่ดินในประเทศไทยอยู่อาศัยถาวรนะไม่เกิน1ไร่ต่อราย แลกกับการนำเงิน40ล้านบาทเข้ามาลงทุนมาซื้อพันธบัตรรัฐบาลมาทำอะไรก็แล้วแต่3ปีมึงถอนออกไปแต่ที่ดินไปถอนอะไรเขาล่ะ เขาใช้สิทธิ์ตรงนั้นมาซื้อที่ดิน ฉะนั้นเม็ดเงินจากชาวต่างชาติที่เขามาซื้อเนี่ย เขาอยู่ระยะยาวครับ นะมันจะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจได้หรือไม่ผมไม่เชื่อ มันคงยั่งยืนมันมีวิธีอื่นเยอะที่จะหาเงินเข้าประเทศแต่ไม่มีปัญญา เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้เป็นประชาธิปไตยผมบอกตั้งแต่แรกแล้ว ถูกต่างชาติที่เขาเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ อย่างเช่นยุโรป มีหลายสิบประเทศที่เขามีประชากรถึง500ล้านคน เขาตัด GSP โรงงานที่อยู่ในบ้านเราส่งไปขายส่งสินค้าเข้าไป ก็เสียภาษีศุลกากรมันแม่งก็เลยย้ายไปอยู่เวียดนามหมด นะเมื่อเดือนที่แล้วก็ปิดอีก ปิดเดี๋ยวนี้ไม่เป็นข่าวไม่ค่อยเป็นข่าวสื่อมันลงจนอะไรจนเป็นข่าวธรรมดาไปแล้ว นะ เรื่องของประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยในการกระทำที่ อัญเชิญชาวต่างชาติมาซื้อที่ดิน ผมบอกตั้งแต่วันแรกเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วว่าสังคมไทยรับไม่ได้ จะเอาแผ่นดินไทยเนี่ยไปประเคนให้ชาวต่างชาติถาวร เพราะอะไรเพราะที่ดินเมืองไทยเนี่ย มันไม่ได้มากเหลือเฟือไม่ได้มากมายที่จะแบ่งให้ใครไปครอบครองโดยเฉพาะชาวต่างชาติ และแผ่นดินไทยมันเป็นมรดกอันล้ำค่ามันเป็นมรดกอันล้ำค่าที่บรรพบุรุษของไทยเนี่ยได้เสียเลือดเสียเนื้อปกป้องแผ่นดินไทยเอาไว้ มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลใช่ไหมท่านที่เคารพ มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลใช่ไหมพี่น้องทั้งหลาย รัฐบาลต้องสนับสนุนให้คนไทยเป็นเจ้าของที่ดิน ให้คนไทยที่เกิดบนผืนแผ่นดินนี้เป็นเจ้าของที่ดิน แต่รัฐบาล นายประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยกลับเอาที่ดินของเราเนี่ยซึ่งมันขาดแคลนอยู่แล้ว พี่น้องมากมายก่ายกองไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง นอกจากเจ้าสัวแม่งมีเป็นล้านล้านไร่ เป็นล้านล้านไร่มันซื้อเก็บซื้อเก็บซื้อเก็บ เวลานี้ผมเห็นประกาศขายโรงแรมอยู่200แห่งมันไล่ซื้อเลยครับ เจ้าสัวมันไล่ซื้อเลย เอาเงินจากไหนมากันมากมายขนาดนี้ นะ ฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่เป็นคนยากคนจนที่เป็นคนรากหญ้าเขาฟังข่าวนี้แล้ว เขาบอกรับไม่ได้ครับ จะเป็นฝ่ายสลิ่มฝ่ายไหนเขาก็ไม่เอาด้วยแล้ว ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ย พี่น้องทั้งหลาย5 ปีเนี่ยเศรษฐีชาวจีนจะแห่มาซื้อที่ดินเมืองไทยกันมากมายอย่างที่ผมพูดเมื่อวานนี้ ในเมืองจีนเขาเตรียมแล้วโดยเฉพาะบริษัทท่องเที่ยว เขาเชิญพวกเศรษฐีทั้งหลาย พวกเศรษฐีมันเตรียมแล้วรอเขาเปิดประเทศอย่างเดียวตอนนี้จีนยังไม่เปิดประเทศ ฉะนั้น มันเข้ามามันมีสิทธิ์ซื้อที่ดินในเขตกรุงเทพซื้อที่ดินในเขตพัทยาซื้อที่ดินในเขตเกาะสมุยในเขตภูเก็ตในเขตเทศบาลทั่วประเทศ ที่ดินมันก็จะขึ้นราคากันมากมายก่ายกองเพราะความต้องการเขาเยอะ อย่างผมเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ คนจีนมี 1,400 1,300 1,400 1,400 คนนะครับ คนรวยเนี่ย10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์คนรวยเขาเกือบ200 เกือบ200 ล้านคน มันแห่มาซื้อสักครึ่งหนึ่งคือ 50% คือความฝันของคนจีนเนี่ยมันอยากอยู่เมืองไทย ฉะนั้นนโยบายนี้ คุณจะดันต่อไปแล้วคุณจะไม่มีแผ่นดินอยู่ผมถึงบอกว่า คนเริ่มจะไล่กันแล้วครับคนเริ่มจะไล่กันแล้ว ผมเล่าให้ท่านฟังก่อนจะขึ้นเรื่องสำคัญวันนี้ไหนๆวันนี้เป็นวันแรกที่สภาผู้แทนราษฎรได้เปิดขึ้นมา การที่ซื้อที่ดินเนี่ย โดยซื้อผ่านพันธบัตรรัฐบาลหรือกองทุนรวมหรือกองทรัสอะไรก็แล้วแต่ จะต้อง เงินมาซื้อแล้ววางไว้3 ปี 3 ปีแล้วถอนออกไปได้ ระหว่างที่คุณวางไว้เนี่ย คุณก็ไปซื้อที่ดิน ผมดูเว็บไซต์เมื่อวานเนี่ยที่เขาอ้างข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ ที่ถือครองที่ดินเอาห้องชุดก่อนห้องชุดมันปล่อยมานานแล้ว ต่างชาติตั้งแต่ปี 2561 62 63 3 ปีมาเนี่ย5 อันดับแรกครับท่านผู้ชม 5 อันดับแรกเป็นชาวจีน ชาวจีนส่วนใหญ่ถือครองกรรมสิทธิ์ในกรุงเทพในชลบุรีในสมุทรปราการ นี่อันดับแรกอันดับสองคือสัญชาติรัสเซีย รัสเซียเนี่ยมันชอบอยู่แถว พัทยาภูเก็ตชลบุรีประจวบคีรีขันธ์ ส่วนสหราชอาณาจักรหรือคนอังกฤษเนี่ยมันชอบอยู่พัทยาชลบุรีกรุงเทพและเชียงใหม่ คนฝรั่งเศสชอบอยู่พัทยาชลบุรีกรุงเทพภูเก็ต คนญี่ปุ่นมันชอบอยู่กรุงเทพชลบุรีสมุทรปราการ หลายจังหวัดที่ คนต่างชาติเข้ามาซื้อเป็นคอนโดเนี่ย มากมายก่ายกอง แต่ตอนนี้มันได้โอกาสแล้ว มันได้โอกาสแล้วที่มันจะครอบครองที่ดินและปลูกบ้านใหญ่ๆได้ ยังจะเห็นว่าเรื่องของไอ้เหาเจ๋อตูเนี่ย ไอ้เหาเจ๋อตูเนี่ยหรือนายชัยนัทเนี่ยกรชายานันท์เนี่ยก็คนจีน แต่มาได้สัญชาติไทยเว้ยเฮ้ย เอ้ยมันง่ายอะไรอย่างนั้น เสร็จแล้วก็มีเอี่ยวกับผับ มีชื่อร่วมในการบริจาคเข้าพรรคพลังประชารัฐถึง3ล้านบาทเมื่อปี 2564 เรื่องนี้มันก็ทำท่าจะบานปลายครับ ทำท่าจะบานปลายท่านผู้ชม บานปลายแน่ๆ อ้าว หลายคนเขาบอกว่าเขาก็ไม่ยอม ที่จะให้เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้น ผมดูข่าวในวันนี้ ถ้าเปิดดูข่าวในวันนี้ ขายแผ่นดินแลก40ล้านทำเลยราคาพุ่ง นะเดลินิวเกาะติดข่าวนี้ ส่วนไทยรัฐเกาะติดข่าวนี้ครับ อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นฝ่ายของ ตู่ตาวาโลหรือประยุทธ์จันทร์โอชา ดาหน้าโต้ขายชาติ บอกว่านักธุรกิจมั่งคั่ง4ประเภทแล้วก็ออกมาแฉว่า สมัยรัฐบาลพรรคเพื่อไทย สารพัดโกงนี่ผมอ่านตามข่าวไทยรัฐนะครับ นะไพบูลย์ยืนกรานเงินบริจาค3ล้านนายทุนจีนชัวร์ 100% ไม่ผิดกฎหมาย โอ้โหไม่ผิดกฎหมายเนาะอ้าว ว่ากันไป อ่ะ ก็นี่เป็นเนื้อข่าวนะที่เขาว่ากัน เอาอย่างนี้ หลายฝ่ายที่ออกมาคัดค้าน อย่างเมื่อวันก่อนเนี่ย ขนาดอดีตสส ซึ่งถูกศาลตัดสิน ให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่และห้ามเล่นการเมือง10 ปีคือคุณศิระเจนจาคะ นานๆจะออกมาคว้าข่าว ทำไมอย่างนั้นแสงดับมันต้องกินแสงไว้ก่อนหิวแสงไว้ก่อน อดีตสสพลังประชารัฐบอกว่าฐานะประชาชนคนไทยนี่เขาพูดฐานะประชาชนคนไทยนะคุณศิระ ไม่เห็นด้วย กับคอรมติครม.ที่ให้คนต่างชาติลงทุน ในไทย40ล้าน3ปีและสามารถซื้อที่ดินได้1ไร่ ไม่ว่าจะลงทุนในรูปของตั๋วแลกเงินหรือฝากเงิน แผ่นดินไทยต้องเป็นของคนไทยอยากฝากถึงพลเอกประยุทธ์ทบทวนมติครม.ให้รอบคอบกว่านี้ และอยากให้ฟังความเห็นต่อประชาชน ก่อนที่จะมัดมือชก ศิระบอกว่าผมขอคัดค้านให้ถึงที่สุดจะไปยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินคุณไม่ต้องไปยื่นหรอกครับพวกเขาทั้งนั้นแหละศิระนี่คือละครไม่ต้องไปเล่นละครหรอก ผมไม่ได้ว่าคุณ ผมไม่ได้ว่าคุณแต่การเล่นเนี่ยมันเหมือนกับเล่นละครแล้วทำอะไรสำเร็จบ้าง มันไม่สำเร็จหรอกครับรู้ว่าใจคุณเนี่ยยืนอยู่ข้างประชาชนผมรู้เข้าใจคุณศิระ เวลานี้ หลังจากคุณสูญเสียตำแหน่งสสอะไรแล้วคุณก็มานั่งคิดนอนคิด ว่าเราเดินเส้นทางที่ผิด เวลานี้คุณอยากเดินเส้นทางที่ถูกคุณมายืนฝั่งประชาธิปไตย และล้างบาปเก่าๆให้หมดครับคุณศิระ ล้างบาปเก่าๆให้หมดและยืนเคียงข้างประชาชน เอาอย่างนี้ ผมให้กำลังใจคนไทยทุกคน คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร อดีตว่าที่ผู้ว่าเกือบได้ครับ แต่แพ้อยู่หลายแสน ก็เป็นคนเก่งเป็นคนดี ซึ่งตอนนี้ ก็มานั่งตบยุงเป็นประธาน ทำงานคณะยุทธศาสตร์ของพรรคก้าวไกล บอกว่าเวลาเนี้ย การถือครองที่ดินอาคารและกิจการชาวต่างชาติ มีการใช้คนไทยมาเป็นตัวแทนหรือนอมินีกันเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว จึงไม่ได้กังวลว่านโยบายที่จะเป็นการขายชาติได้แบบเทน้ำเทท่าแต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือ การนำไปสู่ความต้องการซื้อที่ดินเพิ่มขึ้น ซึ่งจะส่งผลกระทบให้คนไทยต้องซื้อที่ดินในราคาที่แพงขึ้น เป็นเจ้าของที่ดินได้ยากลำบากขึ้น นอกจากนี้อาจจะทำให้เกิดการตั้งบริษัทนอมินี ที่เอารัดเอาเปรียบคนไทยมากขึ้นในลักษณะของการทำธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และรับเหมาก่อสร้างเพื่อสร้างบ้านขายชาวต่างชาติ โดยที่คนไทยได้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จากการจ้างงานเท่านั้นเป็นลูกจ้างเป็นจับกังเท่านั้น นะแต่ต่างชาติเขาคว้าไปกินหมดการรับเหมาการอะไรต่างๆเนี่ย คือทุกวันเนี่ยนอมินีมันเยอะครับ ที่เข้ามาหากิน โดยเฉพาะนักลงทุนชาวจีนที่เป็นนอมินีชาวจีนมันเยอะมันมากจริงๆจน ผู้รับเหมาไทยเนี่ย ไม่มีงานจะ ทำยกเว้นของเจ้าสัวบริษัทใหญ่ๆเท่านั้น 2-3 ตระกูลเท่านั้นนะครับ ที่ เขามีโอกาสเพราะรัฐบาลอุ้มชูเขายังไงล่ะท่านผู้ชม อ่ะนี่ก็คือเรื่องของ การจะขายแผ่นดินกิน แต่ข่าวฮอตในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ กลายเป็นเรื่องของกฎหมายกชเสรี กฎหมายกชเสรีเนี่ยผมฟังสสวันนี้ ในชวนหลีกภัยเนี่ย เขานัดวิปรัฐบาลหารือวันนี้นะครับ ที่จะบรรจุร่าง กฎหมายอันไหนเข้าไปสู่สภาก่อน กฎหมายกชเสรีจะได้เข้าสู่สภาก่อนหรือไม่หรือจะอยู่หลังๆเพราะมันเป็นร้อยมาตราครับมันนาน4 เดือนนี่จะทันหรือเปล่า หรือว่าจะเอาเข้าวันพรุ่งนี้วันที่2ที่3พฤศจิกาอันนี้ต้องจับตาดูกัน ร่างพระราชบัญญัติ กัญชงกัญชาเนี่ยนะ คือมันพิจารณาเสร็จไปแล้ว พิจารณาต่อเนื่อง อีกวาระ2และวาระ3วาระ1ผ่านไปแล้วจนตั้งคณะกรรมาธิการ ประเด็นก็คืองานนี้ งานใหญ่ครับมีการเปิดหน้ารบกันระหว่างพรรคภูมิใจไทย กับพรรคเพื่อไทย ผสมโรงกับพรรคประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐ ไอ้นโยบายกชเสรีนี่แหละ มันเป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดู มันจะแตกนางโพละก็คราวนี้รัฐบาลชุดนี้ เพราะนโยบายอันนี้มันเป็นนโยบาย ที่พรรคภูมิใจไทยเขาประกาศเมื่อการเลือกตั้งปี 62 ล่าสุดครับท่านผู้ชม พรรคเพื่อไทย จ้องจะใช้นโยบายไอ้กชเสรีเนี่ย สกัดการเติบโตของพรรคภูมิใจไทย เขาจะไปยื่นองค์กรอิสระให้ตรวจสอบและขยายวงไปถึงการยุบพรรคเพื่อไทยซึ่งเขาพูดมาแล้ว เมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้ามีข้อเท็จจริงพิสูจน์ได้ว่าแกนนำพรรคภูมิใจไทยใช้นโยบาย ลวงเอาคะแนนจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เพื่อหวังให้ได้มาซึ่งอำนาจการปกครองโดยมิชอบ แม้หมอชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะไม่ยืนยันเนื้อหาที่ถ่องแท้บอกแค่ว่าให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาให้รายละเอียดก่อน เกมจ้องยุบพรรคภูมิใจไทย จากนโยบายหาเสียง อันนี้ครับท่านผู้ชม มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า มันจะหวังผลนำไปเล่นเกมในสนามเลือกตั้ง ซึ่งมันเหลืออีกไม่กี่เดือน ที่จะไปถึงจุดเลือกตั้ง มันเป็นการงัดข้อกันอย่างรุนแรงซึ่งจะทำให้รัฐบาลนี้แตก ยังไงก็แตกเพราะต่างคนต่างเอาดีที่จะไปหาเสียงว่าเฮ้ยพรรคกูดีพรรคกูไม่ยุ่งกับยาเสพติดพวกนี้นะพรรคมึงไปยุ่งทำไม นะส่วนพรรคนั้นเขาบอกเฮ้ยผ่านกกต.แล้วกกต.อนุญาตให้หาเสียงได้มันเป็นหัวใจหลักของพรรค คุณสุประชัยใจสมุทรเนี่ยอีกก็สู้นะ อีกก็สู้บางซุปก็สู้เต็มที่บอกผมทำอะไรถูกต้องหมด คุณเอาการเมืองมาเล่นกับภูมิใจไทยมึงเล่นกับกูกูก็เล่นกับมึงมึงสั่งมึงจะยื่นยุบกูกูก็จะยื่นยุบมึงมึงก็มีเรื่องเยอะแยะให้ยุบไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐหรือเพื่อไทย เพื่อไทยเต็มไปหมดเรื่องของการเข้ามาครอบงำพรรค ของคนแดนไกล ผมถึงบอกว่าเปิดสภาคราวนี้ มันบละหึ่มครับท่านผู้ชมมันบละหึ่มก่อนแล้วกันตามดูกันครับตามดูกันครับ ทีนี้เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนวันนี้วันที่1เหลืออีกไม่กี่วัน วันที่ 18-19 พฤศจิกา จะเป็นการประชุม สุดยอดผู้นำเศรษฐกิจ 21 ประเทศคือประชุมเอเปก ไอ้ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ประยุทธ์เขากังวลมาก เขากังวลมากว่าบิ๊กใหญ่ๆของโลกจะมาร่วมประชุมไหม หลายคนบอกเขาไม่มาหรอก เพราะเขา ไม่ได้มองว่าประเทศไทยอยู่ในสายตาเขา เราไม่เป็นประเทศประชาธิปไตยเหมือนตอนปี 40 ที่คุณทักษิณเป็นนายก รัฐธรรมนูญ 40 ช่วงนั้น ทักษิณได้มีโอกาสเป็นประธานการประชุมเอเปก ฉะนั้น เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับท่านผู้ชม เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยปฏิเสธคำเชิญของนายกรัฐมนตรีไทย เขาอ้างว่าเขาติดภารกิจ งานแต่งงานหลานสาว แต่ไอ้โจไบเดนผู้นำสหรัฐ บอกว่าติดงานแต่งงานหลานสาวแต่มันบินข้ามหัวประเทศไทย บินข้ามหัวประเทศไทยครับ นะไปไหนอะไปร่วมประชุมสุดยอดผู้นำสหรัฐอาเซียนที่กัมพูชา มันไม่มาพบประยุทธ์แต่มันไปพบฮุนเซนเว้ยเฮ้ย เอากับมันสินะ แล้วมันไปประชุม สุดยอด G20 ที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซีย บินข้ามหัวประเทศไทยไปอีก ถามว่าประยุทธ์มีความรู้สึกยังไง ถ้าถามไอ้บุญรวีผมก็มีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เราเป็นมิตรประเทศกับสหรัฐอเมริกามายาวนาน งานสำคัญอย่างนี้มึงมาไม่ได้เพราะอะไร เราไม่ต้องเดากันแล้วครับ ผมบอกให้ฟังเลยมากันไม่ได้เพราะเราไม่ได้เป็นประชาธิปไตยไง หลายคนบอกบุญรวีเราไม่ได้เป็นประชาธิปไตยยังไงมึงอย่ามาโกหกมีการเลือกตั้งการเลือกตั้งไม่ใช่หมายความว่าเราเป็นประชาธิปไตย การเลือกตั้งคือพิธีกรรมครับ พิธีกรรมพอพิธีกรรมจบแล้ว มันก็รวมเสียงกันไอ้พรรคที่ประกาศไม่เอาบอกว่าสืบทอดอำนาจเผด็จการมันก็ไปรวมกันหมดกระดิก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 ไปรวมกัน นะเคาะกะลาโป้ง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 ไปหมดแล้ว เสร็จแล้วมันมอง ข้ามหัวประชาชน ใครไม่รู้ผมไม่เอ่ยชื่อพวกนี้ มันมองข้ามหัวประชาชน มันดูว่าคน60กว่าล้านคนในโง่เง่าเต่าตุนกินแกลบกินลำกินปลายข้าวหรือไง มันมองข้ามหัวครับ และที่สำคัญเนี่ย มันมี250สวซึ่ง3ป.แต่งตั้งมา สนับสนุนครับ เลือกนายกวันนั้นเนี่ยรวมกันทั้งสวสสเนี่ย500เสียงเขาเลยเรียกไอ้รัฐบาล500นายก500ไง อย่าทำให้ลืมจำไว้บ้าง หัดจำไว้บ้างครับ เมื่อวันก่อนนี่โฆษกทำเนียบขาวครับท่านผู้ชม วันเสาร์มั้ง มีกำหนดการเดินทางของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐ บอกว่า 11 พฤศจิกาเนี่ยจะเดินทางไปประเทศอียิปต์เพื่อร่วมประชุมภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศครั้งที่ 27 แล้วก็ไปอียิปต์เสร็จแล้ว ก็จะเดินทางต่อไปกรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา มาร่วมประชุมสุดยอดผู้นำสหรัฐกับอาเซียน และประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกในวันที่ 12-13 พฤศจิกา มีสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ เสร็จแล้วบินไปอินโดนีเซียร่วมประชุมสุดยอด G20 ที่เกาะบาหลี 13-16 พฤศจิกา โดยประธานาธิบดีโจโกวิโดโดเนี่ย โจโกวิโดโดนะครับผู้นำอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพ ผมถามว่าสุดท้ายคือ 13-16 พฤศจิกา ถ้ามันเอาใจใส่เมืองไทยเนี่ยไม่ได้ประชุมตรงกันเลยครับ เมืองไทยประชุม 18-19 พฤศจิกา ยังมีเวลาอีก2 วันมันประชุมเสร็จจากเกาะบาหลี มันบินกลับอเมริกาเลย มันจะแวะเมืองไทยได้ไหมมันแวะได้แต่มันไม่แวะไง ตอนที่มาเป็นประธานาธิบดีใหม่ๆเนี่ยมันประชุม ประเทศประชาธิปไตยทั่วโลกมันเชิญทุกประเทศที่เป็นประชาธิปไตย ยกเว้นประเทศกาลาแลนด์ ยกเว้นประเทศไทยที่มันไม่เชิญเข้าไปร่วมประชุม ฉะนั้นการประชุม G20 เสร็จที่อินโดนีเซียที่เกาะบาหลีแล้วเนี่ย ไบเดนมันก็บินกลับอเมริกาเลย ไม่เข้าร่วมประชุมสุดยอด ผู้นำเอเปก 2022 ในวันที่ 18-19 พฤศจิกา คือเดือนนี้ ที่ประเทศไทยที่เป็นเจ้าภาพที่กรุงเทพบอกว่าติดงานแต่งงานลูกสาวแล้วก็ส่ง มิสกามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีมาแทน นะไม่สนใจใยดีเอเปกเขตเศรษฐกิจที่มันใหญ่มากครับ ไบเดนไม่สนใจ เอเปกเนี่ยท่านผู้ชม ประกอบไปด้วยเขตเศรษฐกิจ มีสหรัฐมีจีนมีรัสเซียมีประชากรรวมกันมากถึง 2,900 ล้านน่าสนใจ เราค้าขายกับเขาเนี่ย ถ้าผู้นำมันค้าขายเก่งเนี่ย เราเป็นครัวของโลกเรามีอะไรเยอะแยะที่จะไปขายไอ้พวกที่ประเทศทะเลทราย ไม่มีปัญญา แล้วก็ไปเคาะกะลาเชิญเขามาซื้อแผ่นดินที่นี่ ให้เขาปลูกข้าวแล้วกลับบ้านไป แล้วคุณดูกันแล้วกันคนไทยจะมีสิทธิ์อย่างเดียวคือเป็นขี้ข้าเป็นคนงานเป็นเลเบอร์กับเขา ฟังแล้วมันเจ็บใจนะครับ 2,900 ล้านคนนี่คิดเป็น 38% ของประชากรโลก มี GDP รวมกันกว่า 52 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เท่ากับ 62% ของ GDP โลก เฉพาะ GDP และจีนกับอเมริกาเนี่ยนะ รวมกันก็คิดเป็น 68% ของ GDP APEC และคิดเป็น 42% ของ GDP โลก มูลค่าค้าขายมันมหาศาลถึง ครึ่งหนึ่ง คือ 48% ของการค้าโลกนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ธรรมดามันเป็นโอกาสดีของไทย แต่มันไม่มาครับ มันไม่มาประธานาธิบดีโจไบเดนไม่มาผู้นำสหรัฐไม่เห็นความสำคัญไม่ยอมมาร่วมการประชุมเอเปก ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพส่งแค่รองประธานาธิบดีไปมา แล้วดูปูตินนี่ปูตินมาไหม มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าประธานาธิบดีปูตินเนี่ยผู้นำรัสเซียเนี่ย ตอบรับแล้วจะมาร่วมประชุม แต่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนยังไม่ตอบรับครับวันนี้ยังไม่ตอบรับ ยังไม่ตอบรับเป็นทางการว่าจะมาหรือไม่มาจะมาหรือไม่มาผู้นำจีนเนี่ย เขาอาจจะไม่เดินทางมา นี่เป็นข้อกังวลของนายกแต่ไม่พูดกับใคร รวมทั้งเป็นข้อกังวลของพวกผมซึ่งเป็นเจ้าภาพซึ่งเป็นคนไทย เรายอมรับว่าเราก็เป็นเจ้าภาพ เป็นหน้าตาของคนไทย ผมถึงบอกว่าผมเองจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในฐานะประชากรไทย ไม่ไปขัดขวางอะไรกับเขา ไม่ไปเดินขบวนไม่ไปท้วงไปอะไรให้มันจบเอเปกก่อน นะพี่น้องทั้งหลายแล้วค่อยคิดบัญชีกัน ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมเอามาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟัง เพื่อจะได้รู้ว่าเปิดสภาวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย แหลกลานครับ คนที่รักชาติพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบนอก นะก่อนจะถึงเอเปก และ จำนวนมากมายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนจะไม่ยินยอมให้คุณขายแผ่นดิน เรียกว่าไล่ตู่แหลก รัฐบาลแตก แน่นอน มันจะอยู่ได้ยังไง เขาไล่พ้นแผ่นดินไทยคุณอยู่อย่างนี้คุณจะเป็นคนไทยเลยคุณลี้ภัยไปเลยคุณไปอยู่ที่อื่นเลยเงินมีเยอะแยะแล้ว เขาไม่ยอมคุณจะไปมองหน้าคนไทยได้ยังไง คิดว่าเฮ้ยไม่ได้ขายแผ่นดินเพื่อหาเงินมา ให้เศรษฐกิจมันสะพัดนู่นนี่นะ คุณไม่ได้ขายแผ่นดินแต่คุณขายที่ดิน เขาครอบครองได้ชั่วลูกชั่วหลานกันประวัติศาสตร์ นี่คือการขายชาติหรือเปล่าทำไมผมต้องถามอย่างนี้ ทำไมผมต้องถามอย่างนี้คนอื่นเขาชี้ชัดแล้วว่านี่คือขายชาติ แต่ผมอยากจะถามให้มั่นใจจากปากคุณว่านี่คือการขายชาติหรือเปล่าคุณใช้คนอื่นมานะใช้นักกฎหมายใช้นู่นมาอธิบายความ ถามว่าคนไทยมันกินแกลบกินลำกินปลายข้าวหรือไงมันไม่รู้ไง มันไม่รู้หรือไง มันมีวิธีอื่นจะหาเงินได้เยอะแยะทำไมคุณไม่ทำล่ะอ่ะ ผมเนี่ยผมก็ทำงานของผมหาเงินโดยสุจริตธุรกิจสีขาวไม่มีสีเทาไม่มีสีดำ ค้าขายเบต้าวันหน้าจอเนี่ยคนก็ซื้อกันทุกวันทุกวันทุกวันเยอะแยะเพราะมันได้ประโยชน์ไง เบอร์โทรศัพท์ add ไลน์เข้ามาสั่งซื้อเข้ามาหมดแล้วสั่งซื้อเข้ามา เบต้าวันผลิตจากเบต้ากลูแคนชนิดเข้มข้นเขาสกัดจากยีสต์ขนมปัง ศาสตราจารย์นู้นคุณหมอนี่นายแพทย์นี่ยืนยันว่า ดีที่สุดในโลกเฉพาะศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์ เขาเอาไอ้รายงานที่เป็นภาษาอังกฤษของมหาลัยต่างๆเนี่ยเอามาแปล แล้วก็มาทำเป็นเล่ม ให้ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยเป็นฝ่ายจัดจำหน่ายผมก็ไปซื้อมาเหมือนกัน ท่านไม่ได้เกี่ยวอะไรไม่ได้มาเชียร์ผมไม่ได้มาเชียร์สินค้าไหนมันมีเป็นพันๆยี่ห้อคำว่าเบต้ากลูแคนก็คือชื่อสามัญ รับประทานแล้วสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย ธรรมชาติมันเป็นแบบธรรมชาติในขณะเดียวกันที่ผมชอบคืออะไร มันสร้างเซลล์เพชฌฆาตครับ อะไรที่แปลกปลอมภายในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราไวรัสปรสิตนี่คือเล่าให้ฟัง ฉะนั้นใครสั่งซื้อระยะนี้โชคดี โชคดีครับค่าเงินบาท มันต่ำเตี้ยผมก็ต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อ วัตถุดิบในราคาที่แพงขึ้นแต่ยังไม่เอาเปรียบประชาชนคือยังไงผมก็ยอมตายตรงนี้ นะถึงจะ จนขาดทุนอยู่ไม่ไหวอะแค่นั้นนะแต่ตอนนี้พอได้ นะพอได้ที่จะซื้อข้าวสารกรอกหม้อก็สารภาพกันตรงๆนะเพราะเราทำธุรกิจทำงานอย่างสุจริต ไม่ใช่บอกเฮ้ยบุญรวีมึงเอาอะไรมารู้ทำมาแล้วก็โฆษณาขายของนู่นนี่นะคือไอ้โฆษณาที่คั่นรายการเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีโฆษณาอะไรบ้าง YouTube เขาจัดลงของเขาเพราะว่าหลังจากผมพูดแล้วมันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาครับ ลิขสิทธิ์ของเขาเขาก็จัดโฆษณาลงผมยังไม่รู้เลยโฆษณาอะไร นะเขาห้ามผมดูเขาห้ามแอดมินดูครับผมก็จะรู้ว่าเรื่องของผมเท่านั้นคือเบต้าวัน อ่ะวันนี้ลาก่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม